โครงการศึกษาความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัย พื้นที่คลองร้อยสาย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี 1. ความเป็นมาของโครงการ พื้นที่คลองร้อยสายมีพื้นที่ครอบคลุม 6 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลบางใบไม้ ตำบลบางชนะ ตำบลคลองฉนาก ตำบลบางไทร ตำบลคลองน้อย และตำบลบางโพ เป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างคลองพุนพิน และแม่น้ำตาปี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ความยาวประมาณ 149 กิโลเมตร ในพื้นที่ประมาณ 70,000 ไร่ โดยมีคลองบางสายมีน้ำไหลลงสู่ทะเล เนื่องจากพื้นที่คลองร้อยสายมีสภาพพื้นที่ค่อนข้างต่ำ เมื่อฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำหลากจากคลองพุนพินและแม่น้ำตาปี เอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่คลองร้อยสายแล้วไหลลงสู่ทะเล ปัจจุบันพบว่าคลองเหล่านี้มีสภาพตื้นเขิน ไม่สามารถระบายน้ำได้เต็มศักยภาพ น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือน และระบบน้ำหลากไม่ทันทำให้น้ำท่วมซ้ำซาก ดังนั้นการศึกษาจำเป็นจะต้องศึกษาสภาพปัจจุบันของศักยภาพการไหลของน้ำของแต่ละคลอง และปริมาณน้ำหลากที่ไหลเข้าในพื้นที่ โดยจะต้องพิจารณาจัดลำดับความสำคัญของการแก้ไขปัญหา แล้วคัดเลือกโครงการดังกล่าวนำมาศึกษาความเหมาะสม และออกแบบเบื้องต้นเพื่อนำไปสู่กระบวนการก่อสร้าง กรมชลประทานจึงได้มีการศึกษาโครงการ ศึกษาความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัย พื้นที่คลองร้อยสาย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป 2. วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตพื้นที่คลองร้อยสาย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2. เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่คลองร้อยสายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยพิจารณาภาพรวมทั้งระบบให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต สังคม สิ่งแวดล้อม และความเห็นของประชาชน 3. ที่ตั้งของโครงการ พื้นที่คลองร้อยสายเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างคลองพุนพินและแม่น้ำตาปี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกอบด้วยคลองสายหลักจำนวน 24 สาย 4. งานสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม ในการศึกษาความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่คลองร้อยสาย ได้มีการดำเนินสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้การศึกษาครั้งนี้มีความสมบูรณ์ ได้แก่ งานสำรวจภูมิประเทศ งานสำรวจธรณีวิทยาฐานราก งานสำรวจสภาพเศรษฐกิจสังคม และงานสำรวจดินหรือคุณสมบัติดินเพื่อการเกษตร 5. การศึกษาทบทวนข้อมูล ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่คลองร้อยสาย คือปริมาณน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำตาปี และแม่น้ำพุ่มดวง ไหลลงมาบรรจบกันที่ตัวอำเภอพุนพิน และไหลหลากสู่โครงข่ายคลองร้อยสายเข้าท่วมพื้นที่ ประกอบกับพื้นที่คลองร้อยสาย เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำท้ายน้ำติดทะเล จึงมีข้อจำกัดในการระบายน้ำจากระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงอีกด้วย จากข้อมูลเหตุการณ์น้ำท่วมปีพุทธศักราช 2554 พบว่าแม่น้ำตาปีและแม่น้ำพุ่มดวง บริเวณพื้นที่ต้นน้ำมีอัตราการไหลสูงสุดเกิดขึ้นพร้อมกันในวันที่ 1 เมษายน 2554 โดยแม่น้ำตาปีที่สถานีบ้านเคียนซา อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีปริมาณการไหลสูงสุด 1,660 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และแม่น้ำพุมดวงที่สถานีบ้านท่าขนอน อำเภอคีรีรัตน์นิคม มีปริมาณการไหลสูงสุด 1,979 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ปริมาณการไหลสูงสุดของทั้งสองลำน้ำไหลเข้าบรรจบกันลงสู่พื้นที่ท้ายน้ำในช่วงเวลาเดียวกัน ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ท้ายน้ำและพื้นที่คลองร้อยสายเป็นบริเวณกว้าง 6. แนวทางการศึกษารูปแบบการบรรเทาอุทกภัย พื้นที่คลองร้อยสาย 1. แนวคิดในการพัฒนาปรับปรุงลำน้ำโดยพิจารณาแปลงกรรมสิทธิ์ตามลำน้ำที่อยู่ในงานปรับปรุงลำน้ำ ศึกษาออกแบบปรับปรุงลำน้ำให้เต็มศักยภาพตามขอบเขตลำน้ำที่มีอยู่ และนำรูปตัดปรับปรุงลำน้ำมาวิเคราะห์โดยใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ 2. การเปรียบเทียบแนวทางการปรับปรุงคลองสายหลักเพื่อใช้ในการศึกษาความเหมาะสมในการศึกษาการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่คลองร้อยสายได้พิจารณาแนวทางการปรับปรุงคลองสายหลักไว้ 3 แนวทาง จากการศึกษาแบบจำลองน้ำท่วมเพื่อประเมินแนวทางการบรรเทาอุทกภัยที่เหมาะสมจากแนวทางทั้ง 3 แนวทาง โดยพิจารณาเปรียบเทียบศักยภาพในการลดพื้นที่น้ำท่วมที่รอบการเกิดซ้ำ 25 ปี และ 50 ปีของแต่ละแนวทาง ซึ่งพบว่าแนวทางที่ 1 การปรับปรุงแนวคลองน้อย คลองบางกล้วย คลองขวาง คลองพุนพิน สามารถลดพื้นที่น้ำท่วมได้มากที่สุด และสอดคล้องกับความต้องการของราษฎรในพื้นที่ 7. การศึกษาทางด้านแบบจำลองทางคณิตศาสตร์พื้นที่น้ำท่วมในปัจจุบันที่รอบปีต่างๆ แนวทางการประยุกต์ใช้แบบจำลองน้ำท่วม ซึ่งจากการวิเคราะห์แบบจำลองพบว่าพื้นที่น้ำท่วมในพื้นที่คลองร้อยสายที่ยังคงเกิดจากการล้นตลิ่งจากแม่น้ำตาปีและคลองพุนพินตั้งแต่บริเวณจุดบรรจบแม่น้ำตาปีและคลองพุนพินไปจนถึงถนนหมายเลข 417 เนื่องจากศักยภาพการระบายน้ำในช่วงดังกล่าวต่ำดังนั้นจึงได้พิจารณาแนวทางในการปรับปรุงคลองสายหลักร่วมกับการปรับปรุงแม่น้ำตาปีและคลองพุนพินตั้งแต่บริเวณจุดบรรจบแม่น้ำตาปีและคลองพุนพินไปจนถึงถนนหมายเลข 417 ปรับปรุงคลองบ่อนกและคลองบางกล้วยหนุยช่วยลดพื้นที่น้ำท่วมได้ 7,817 ไร่สภาพปัจจุบันพื้นที่น้ำท่วมในรอบ 50 ปีโดยมีพื้นที่น้ำท่วมรวม 1360 ไร่ สภาพอนาคตพื้นที่น้ำท่วมในรอบ 50 ปีโดยมีพื้นที่น้ำท่วมรวม 2,543 ไร่ 8. การออกแบบเบื้องต้นงานปรับปรุงคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำพื้นที่คลองร้อยสายอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีลักษณะและองค์ประกอบของโครงการที่จะทำการศึกษาความเหมาะสมสามารถสรุปลักษณะและองค์ประกอบโครงการโดยแยกเป็นระยะตามความเร่งด่วนเป็น 2 ระยะคือระยะที่ 1 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำโดยดำเนินการตามภารกิจโดยกรมชลประทาน และระยะที่ 2 เพื่อการสัญจรทางเรือตามความต้องการของราษฎรในพื้นที่ดำเนินการโดยหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง แต่อย่างไรก็ตามในระยะที่ 2 ได้เสนอปรับปรุงคลองเพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพการสัญจรทางน้ำและการป้องกันการกัดเซาะตลิ่ง 9. แผนการดำเนินงาน ในการจัดทำแผนการก่อสร้างได้กำหนดแผนงานปรับปรุงขุดลอกลำน้ำในพื้นที่คลองร้อยสายกำหนดไว้ 2 ปี ดังนี้ 10. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. การปรับปรุงขุดลอกคลองน้อย คลองบางกล้วย คลองขวาง คลองพุนพิน คลองบ่อนก คลองบางกล้วยนุ้ย และแม่น้ำตาปี จากจุดแยกคลองพุนพิน ถึงถนนหมายเลข 417 จะทำให้สามารถลดพื้นที่น้ำท่วมได้ประมาณ 7,817 ไร่ในรอบ 50 ปี 2. การปรับปรุงขุดลอกคลอง สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้ประมาณ 11 ล้านลูกบาศก์เมตร 3. สามารถพัฒนาพื้นที่โดยรอบให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคต 11. การประชาสัมพันธ์ มวลชนสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาโครงการมีขั้นตอนดังนี้ 1. การเตรียมการก่อนการรับฟังความคิดเห็นในขั้นการประชุมปฐมนิเทศโครงการ 2. การประชุมปฐมนิเทศโครงการ 3. การเตรียมการก่อนการรับฟังความคิดเห็นในขั้นการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 4. การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 5. การเตรียมการก่อนการรับฟังความคิดเห็นในขั้นการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 6. การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 7. การประชุมประจิมนิเทศโครงการ หากมีการดำเนินโครงการศึกษาความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่คลองร้อยสาย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะสามารถบรรเทาอุทกภัย ลดพื้นที่น้ำท่วมได้ประมาณ 7,000 ไร่ สามารถลดระดับความลึกรวมทั้งระยะเวลาท่วมขัง ทำให้สามารถระบายน้ำท่วมได้เร็วขึ้น ลดความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เช่น ผลกระทบพื้นที่การเกษตร พืชผล ไม้ยืนต้น ความเสียหายต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ความเสียหายต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินต่างๆ เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะทำให้การเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำและการเก็บกักน้ำจืดไว้ใช้เพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภคในพื้นที่คลองร้อยสาย ตามภารกิจของกรมชลประทาน อีกทั้งสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศตามแนวคลองต่างๆได้ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ในระดับชุมชน และยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดได้อย่างยั่งยืนต่อไป